อาจารย์คะทำไมเราจะต้องมาทำนาแปลงเล็กแล้วนาแปลงเล็กมีความแตกต่างกับนาแปลงใหญ่ยังไงบ้างอะคะ
อ๋อที่ต้องมาทำนาแปลงเล็กเนี่ยก็เพราะว่า เรามีปัญหากับการ กับการทำนาแปลงใหญ่ นะเราเคยมีประสบการณ์ว่าทำนาแปลงใหญ่เนี่ยมันมีปัญหาอย่างไรอย่างไรนะอย่างเช่น นาแปลงใหญ่เนี่ยจะทำให้มันเป็นนาแปลงใหญ่เนี่ยมันก็ยากนะอันที่สองเนี่ยจะทำให้ดินมันเสมอกันเพื่อให้น้ำมันสม่ำเสมอนี่ก็ยาก
อืม
นะ อันที่สามเนี่ย นาแปลงใหญ่เนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปจะให้ปุ๋ยกระจายไปสม่ำเสมอนี่ก็ยาก
อืม
นะปุ๋ยมันก็จะไปค้างที่หนึ่ง
อื
นะมันจะไปมากที่หนึ่งไปน้อยที่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
ม
นะเพราะนาแปลงใหญ่เนี่ย นะเวลาทำไปมันก็ท้อนะเวลาทำไปมันก็ท้อไปมันแปลงใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยทำไปมันก็ท้อไปเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีนะมันทำให้หมดกำลังใจเหมือนกันนะ
อืม
ในคนที่ยังทำใจไม่เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็นาแปลงใหญ่จะขังน้ำให้มันสม่ำเสมอให้มันท่วมสูงเพื่อที่จะ ให้มันท่วมหญ้าเนี่ยมันก็ยากนะให้มันท่วมหญ้าเพื่อให้หญ้าตายเนี่ยมันก็ยากกว่าจะได้น้ำมากพอ นะจะสม่ำเสมอพอมันก็ยากอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันมีรายละเอียดอยู่หลายอย่างที่มันในนาแปลงใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปัญหาอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน นะแล้วนาแปลงใหญ่มันต้องไถพรวนตลอดเพราะมันคุมหญ้าไม่ได้
อืม
นะแต่ถ้านาแปลงเล็กเนี่ยไม่ต้องไถพรวนตลอดหรอกมันคุมหญ้าได้ เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆหลายอย่างที่เราประสบกับการทำนาแปลงใหญ่เนี่ย นะอ๋อแล้วที่ที่สำคัญนาแปลงใหญ่ถ้าเราน้ำมันกระจายไม่ทั่วเนี่ยพอถึงหน้าแล้งมันก็ยิ่ง ปลูกพืชได้ลำบากเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าน้ำมันไม่พอนะอย่างนี้เป็นต้นน้ำมันไม่ชุ่มชื้นพอนะถ้านาแปลงเล็กเนี่ยน้ำจะชุ่มชื้นได้ทั่วถึงพอ ทีนี้พอเราทำมาทำนาแปลงเล็กจะมีประโยชน์ยังไงบ้างมันก็ตรงกันข้ามกับการแก้ปัญหานาแปลงใหญ่นั่นแหละ นาหนึ่งนาแปลงเล็กมันจะทำง่ายกว่า นะใช้คนก็ได้ใช้เครื่องจักรก็ได้นะทำได้เสร็จเร็วด้วย
อือฮึ
นะนาแปลงนาแปลงเล็กเนี่ยมันทำง่ายกว่านี่ข้อที่หนึ่งนะมันทำมันทำได้ง่าย ข้อที่สองเนี่ยมันก็สามารถควบคุมน้ำได้ง่ายน้ำนี่จะสม่ำเสมอได้ง่ายตรงไหนไม่สม่ำเสมอเราก็ปรับได้ง่าย
อืม
ปรับน้ำให้สม่ำเสมอได้ง่ายเนี่ยมันสามารถที่จะ เอ่อเรียกว่าปล่อยน้ำให้ท่วม ให้ท่วมหญ้าได้ง่ายหรือท่วมอินทรีย์วัตถุที่เราจะเอามาใส่ทำปุ๋ยนี่ได้ง่าย นะ นี่เพราะฉะนั้นควบคุมน้ำได้ง่าย อันต่อไปเนี่ยก็ปุ๋ยนะมันก็จะเป็นปุ๋ยที่เราเราสามารถที่ใส่ปุ๋ยคืออินทรีย์วัตถุกิ่งไม้ใบไม้สดแห้งลงไปในนาแปลงเล็กเนี่ย แล้วก็เปิดน้ำใส่ได้เลยนะที่จะให้เขาเป็นปุ๋ย นะเราก็สามารถที่จะเปิดน้ำใส่เพื่อที่จะให้เขาเป็นปุ๋ยได้ง่ายแล้วปุ๋ยก็จะไม่กระจายไปทั่ว
อืม
ปุ๋ยปุ๋ยมันก็อยู่กระจายอยู่ในแปลงของเราแต่มันก็จะไม่ไปที่แปลงอื่น <laughs> เพราะมันก็จะเป็นนาแปลงเล็กทำให้ปุ๋ยเนี่ย กระจายไปทั่วถึงได้ดี นะนี่เป็นจุดที่สำคัญ แล้วก็ความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะดีด้วยนะความชุ่มชื้นต่างๆพูดถึงว่ามันเป็น จะเอาตอนไหนก่อนนะพูดถึงเรื่องทีนี้ความชุ่มชื้น เอาเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยนาแปลงเล็กพอเราใส่น้ำลงไปเนี่ยมันชุ่มชื้นได้ดีนะมันทำให้ความชุ่มชื้นมันกระจายไปทั่วได้ดีนะพืชพันธุ์เราก็งามได้ดีพอถึงหน้าแล้งโดยเฉพาะหน้าแล้งหรือ หรือหน้าฝนก็ตามหรือโดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยถ้าเราใส่อินทรีย์วัตถุลงไปสักประมาณ หนึ่งถึงสาม คืบเนี่ยเราใส่น้ำลงไปเนี่ยน้ำมันจะทำให้เกิดความชุ่มชื้นได้นาน
อืม
นานกว่าใช้สปริงเกอร์ไม่งั้นนะเราใช้สปริงเกอร์นะ หรือว่าใช้อะไรนะเราปลูกพืชต่างๆถ้าเราใช้สปริงเกอร์จะอยู่บนอยู่ล่างก็ตามเนี่ยบางทีหน้าแล้งๆร้อนๆเนี่ยฝนตกมาเอ้ยไม่ใช่หน้าแล้งหน้าร้อนนะเราเปิดสปริงเกอร์ไปนะไอ้ไอ้มันระเหยทิ้งไปหมดเลย ไอ้เจ้า
อืม
เจ้าอะไรน้ำเนี่ยน้ำมันระเหยทิ้งไปหมดเลย
ค่ะ
น้ำก็ระเหยทิ้งไปหมดหรือว่าลงไปได้นิดหน่อยก็ระเหยทิ้งไปน้ำมันได้น้อย แต่โดยเฉพาะเข้าสู่ยุคที่ว่าโลกร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยเราจำเป็นต้องรักษาน้ำไว้ให้ได้เยอะนะเพราะงั้นรักษาน้ำรักษาความชื้นไว้ได้เยอะวิธีนี้จะได้ความชื้นเยอะเราเปิดน้ำใส่แป๊บเดียวเต็มแล้วความชื้นก็อยู่ในดินอยู่ในอินทรีย์วัตถุเราอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็ มันก็ทำให้เก็บความชื้นได้ดี อ่านอกจากเก็บความชื้นได้ดีทีนี้ปุ๋ยเราก็ใช้อินทรีย์วัตถุนี่เราไม่ต้องไปสับอะไรมากเลยมาวาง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 ไปทั่ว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 นี่ก็โอเคละวางไปทั่วๆนี่ก็ใช้ได้ละนะ วางไปทั่วๆเปิดน้ำใส่ก็ใช้ได้แล้วหรือถ้าเรารีบเราทำใหม่ๆเราใส่อินทรีย์วัตถุลงไปแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็ปลูกได้เลย แต่ถ้าเราพอมีเวลาเราใส่อินทรีย์วัตถุไปแล้วก็เปิดน้ำให้พอท่วมแล้วก็ปล่อยเขาเปื่อยก่อนแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุไปอย่างนี้เป็นต้นก็ได้แล้วค่อยไปปลูก
อืม อืม
โดยวิธีการนี้นี่เราไม่ต้องไถต้องพรวนด้วยนะไม่ไม่ต้องไถ ไม่ต้องมาไถให้มันลำบากเพราะว่าอินทรีย์วัตถุมันเยอะมันเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะสามารถขุดปลูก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 ไปได้เลยปรับพื้นที่ให้เสมอดีใส่อินทรีย์วัตถุให้พอนะจะดินกลบหรือเปิดน้ำ
อืม
นะให้มันท่วมพอถึงเวลาปลูกเราก็ปลูกได้เลย มันก็ต้องไม่ไม่ต้องมาไถอีกเราโดยเน้นปรับปรุงดินให้มันดีให้มีอินทรีย์วัตถุนะเราไม่ต้องมาเราไม่ต้องมานั่นอีกนะเราไม่ต้องมาปลูกอีกไอ้เราไม่ต้องมาไถมาพรวนอีกสบายมากเลย นะดูซิมันข้อดีเขามีเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
นี่คือข้อดีของเขา
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วขนาดที่เหมาะสมของนาแปลงเล็กนี่มัน เราควรจะประมาณเท่าไรอะคะ
เท่าที่เรามีประสบการณ์นะนาแปลงเล็กนี่ใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสามเอ้ยหนึ่งถึงสี่เมตร อย่างเช่นหนึ่งคูณหนึ่งเมตร อ่าหรือสองคูณสองเมตรสามคูณสามเมตรสี่คูณสี่เมตรอย่างนี้เป็นต้นนะหรือจะหนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสี่ก็แล้วแต่สรุปแล้วเนี่ยความกว้างความยาวเนี่ยมันเฉลี่ยประมาณหนึ่งถึงสี่เมตรจะกำลังดี
อือฮึ
นะในการควบคุมน้ำต่างๆให้ได้ดีมันจะประมาณหนึ่งถึงสี่เมตรเท่าที่อาจารย์ทดลองดูจะกำลังดี นะสำหรับคันมันเนี่ย คันมันเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสี่เมตรเหมือนกันแล้วแต่ที่องค์ประกอบของแต่ละที่ว่าว่าต้องการขนาดไหน
อืม
คือคันมันเนี่ยถ้าทั่วๆไป หนึ่งถึงสาม เมตรมันจะดี อ่าถ้าถ้าหมายถึงว่าทั่วๆไป แปลงนาที่อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย หนึ่งถึงสาม เมตรจะดีแต่ควรจะมีสี่เมตรไว้ ไว้ทุกสามหรือสี่แปลงต่อกันนะนะเอาไว้เอาไว้ให้รถวิ่งผ่านได้
ค่ะ
ถ้ามีสัก จุดที่รถจะวิ่งผ่านได้เนี่ยเราจะมีแปลงสี่เมตรเอาไว้ให้รถวิ่งผ่านได้ด้วย อันนั้นน่ะ เช่นสมมุติเราทำแบบนี้ใช่ไหมนี่หนึ่งแปลงนะไปตรงไหนอีกล่ะนั่นสองแปลงนั่นสามแปลงอย่างนี้เป็นต้นนะ สามแปลงไปอย่างนี้แล้วก็ควรจะมีสี่เมตรตัดไปอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าด้านไหนก็ได้จะด้านด้านหลังด้านไหนด้านไหนก็ตามนะถ้ามันมีสักสามหรือสี่แปลงแล้วก็มีสี่เมตรตัดไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้เกิดการขนอินทรีย์วัตถุได้ง่ายหรือขนผลผลิตออกไปได้ง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะมันจะง่ายต่อการ ใช้ เครื่องใช้รถเนี่ย มันจะง่ายต่อการใช้รถในการขนอินทรีย์วัตถุต่างๆนะหรือว่าขนผลผลิตออกไป
สี่คูณสี่ อืม
นะสรุปแล้วก็ดูที่การใช้ ว่าจะเอายังไงแต่มันมีรายละเอียดตรงที่ว่าถ้า ถ้านั่น นะ ถ้าเราทำสี่เมตรไปหมดห่างกันคันนี่สี่คูณสี่เมตรไปหมดเนี่ย ความห่างระหว่างระหว่างนาแต่ละแปลงเนี่ยมันจะห่างมากเกินไป
อืม
พอมันห่างมากเกินไปเนี่ยมันจะควบคุมหญ้าลำบาก อันนี้เพราะว่าเราอาศัยแปลงนาแปลงเล็กนี่หัวใจหลักกันหนึ่งคือควบคุมหญ้าเปิดน้ำใส่แล้วไม่ต้องมาถอนหญ้าโดยเฉพาะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเงี้ยเราจะมาถอนหญ้าตลอดมันก็ไม่ไหว
อืม อืม
นะเพราะงั้นถ้ามันห่างกันเกินไปเนี่ย นะมันก็จะ มันก็จะควบคุมหญ้าได้เฉพาะจุดที่เราเป็นแปลงนาแต่ตรงคันนามันจะควบคุมหญ้าไม่ได้
ค่ะ
พอควบคุมไม่ได้เราก็ต้องลำบากในการ ในการที่จะมาควบคุมหญ้า ถ้ามันคันนาใหญ่เกินไปเราก็ควบคุมหญ้าลำบากถ้าเราไม่มีอินทรีย์วัตถุที่จะคลุมหญ้ามากพอนะแต่ถ้าเรามีอินทรีย์วัตถุมากพอก็ไม่มีปัญหาก็คลุมหญ้าได้แต่ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า
อืม
ถ้ามันห่างเกินสามเมตรไปเนี่ย น้ำที่เราใส่ลงไปเนี่ย นะ มันจะซึมเข้าไปในคันเนี่ยได้น้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรดน้ำแต่ถ้าประมาณไม่เกินสามเมตรหรือหรือมากสุดก็สี่เมตรเนี่ย
อือฮึ อื ม
มันจะทำให้เราเนี่ยใส่น้ำลงไปเต็มในพื้นที่นาแล้ว
ครบ
น้ำเนี่ยก็จะซึมไปข้างๆโดยที่ทำให้เรานั้นปลูกพืชบนคันนาโดยที่ไม่ต้อง
ไม่ต้องรดน้ำ
รดน้ำได้อ่าใช่นั่นนะ
อื มค่ะอาจารย์
จุดนั้นสำคัญ
อาจารย์คะ แล้วการทำนาแปลงเล็กนี่ เกี่ยวข้องยังไงกับการปฏิบัติธรรมของพวกเราที่เราทำกันอยู่อะคะอาจารย์
อ๋อเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมเหรอ มันก็เริ่มตั้งแต่เราทำไร้สารพิษนี่ก็เป็นการทำนาแบบมีศีลนะ
ปฏิบัติ อืม
ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น แล้วก็ทำนาแปลงเล็กมันก็พอดีแรงเราไงเป็นการประมาณความพอดีไง
อืม
นะให้พอดีแรงเรา นะแล้วก็เป็นประโยชน์สูงประหยัดสุดไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นตรงที่ว่ามันก็ประโยชน์สูงอ่ะแล้วมันก็ประหยัดสุดนะประโยชน์สูงก็ตามที่ว่ามันมีประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ประหยัดประหยัดทั้งแรงงานประหยัดทั้งเวลา
อืม อืม
อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นมันยากตอนเริ่มต้นทำเท่านั้นเองนะมันต้องปรับพื้นที่ต่างๆแต่พอมันทำไปได้แล้วเนี่ยโอ้โหประหยัดแรงงานประหยัดเวลาความประหยัดทั้งหลายนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีเวลาไปทำประโยชน์อย่างอื่นต่อไป
อืม
นะมันก็เป็นการ จัด สัพพุริสธรรมนะการบริหาร
การประมาณใช่ไหมคะอาจารย์
นะ การประมาณการบริหารชีวิตของเราให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสูงสุดนะ
อืม อื
นะ
ม
เนี่ยเป็นการปฏิบัติธรรม นะแล้วเราก็ไม่ต้องโลภด้วยเออมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ต้องโลภ
อืม
แล้วมันก็พึ่งตัวเองได้มาก
อื
<laughs> ทั้งไม่ต้องโลภเออได้เท่าไหร่ก็ตามกำลังของเราแต่ละวันแต่ละวันก็ทำไป
ม
นะไม่ต้องโลภนะแต่มันก็จะได้มาก นะแล้วเราก็พึ่งตัวเองได้มากคือการปฏิบัติธรรมอัตตาหิอัตโนนาโถได้มากพึ่งตัวเองได้มากเลยนะแปลงเล็กเนี่ยมันจะพึ่งตัวเองได้มาก
อืม
อย่างเงี้ยแล้วนี่เราจริงๆแล้วอันนึงเราปลูกหลากหลายได้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีผักบุ้งอันเนี่ยมีผักบุ้งเนี่ยเห็นไหมใบผักบุ้งเนี่ยเนี่ยใบผักบุ้งอันเนี่ย
ก็คือ อืมค่ะ ก็คือสามารถปลูกในนี้อะเอ่อในเอ่อในนาข้าวนี่สามารถปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอื่นได้ด้วย
อืม ใช่ อ่า นอกจากปลูกข้าวได้แล้วนี่ก็ยังปลูก
ผักบุ้ง
พวกพืชน้ำ
พืชน้ำ
ที่มันจะกินได้อย่างผักบุ้งผักกระเฉด
ค่ะ
ผักพายอย่างเงี้ยนะผักกูดอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ
ค่ะ
ผักอะไรสายบัวอย่างเงี้ยเราก็สามารถปลูกแทรกไปได้เลยแทรกแซมไปได้เนี่ยมันสามารถกลายเป็นไร่นาสวนผสมได้แล้วบนคันนาเนี่ยก็ยังสามารถปลูกพืชผักได้อีกปลูกข้าวก็ได้ปลูกถั่วก็ได้ปลูกแคก็ได้ปลูกมะละกอก็ได้ปลูกกล้วยก็ได้มันจะมีอาหารการกินต่างๆ
ครบพร้อม
สรุปแล้วพืชผักสวนครัวเนี่ยเราสามารถปลูกได้ทุกอย่างเลย
อื
นะขิงข่าตะไคร้อะไรต่างๆพริกขิงข่าตะไคร้ปลูกได้ครบหมดเลยในนาแปลงเล็กนี่สามารถบูรณาการได้ทั่วเลยมาที่เดียวก็ได้ครบหมดนะ
ม อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วเราก็มีกำลังใจเนาะมันโอ้มาที่เดียว
สำคัญ
ปลูกได้หลากหลายและสามารถที่จะมีอาหารการกินได้ครบ แล้วมันก็มันไม่ลำบากเกินไปอ่ะนะมันดูแลได้ทั่วถึง
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
อืมสาธุ